เช้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คุณพ่อมนนามสกุลอินตุ้มของลูก ท่านตายไปเมื่ออายุ82 ปี สมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านเป็นช่างไม้เก่งมากเจ้าค่ะท่านเคยสร้าง อะไรสร้างหอสวดมนต์ให้แก่วัด สร้างโรงเรียนให้แก่วัดสร้างส้วมให้แก่วัดโดยไม่ได้คิดเงินเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว บัดนี้ท่านก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วเป็นคนบ้านเดียวกับหลวงพ่อซะด้วยคือสุพรรณบุรีเอ๊ะหลวงพ่อสุพรรณเหมือนกันเหรอเนี่ย
เกิดสุพรรณ
อ๋อ
แต่มันสำหรับครัวมีแค่เด็กชาย
อ้าวทำไมกันแน่
ให้ตอนโตไปอยู่ที่อื่น
อ๋อ
ไปโตที่อื่นอยู่ไม่กี่วันละ
ครับครับ
ห่อไป
แต่สำเนียงสุพรรณไม่มีเลยนะหลวงพ่อ
มี เดี๋ยวพ่อก็หมาแม่ก็หมาแกก็หมา
อ๋อ โอ้ นี่พันแท้สุพรรณแท้เนี่ย ปีหน้าเราที่พระเทศล้ออจริงนะเป็นความจริงนะเขาบอกอะไรพ่อก็หมาแม่ก็หมาหมาก็หมดเลย
พ่อก็หมาแม่ก็หมาหนูก็หมาหมาหมดบ้านเลยค่ะ อันนี้ไปพบที่โน่น ที่วัดโพครานเหนือจังหวัดสุพรรณ
อ๋อ ครับครับเป็นไงคุณพ่อครับ
ไอ้เด็กรุ่นสามคนเคยเห็นหน้าแกมาฟังเทศบ่อยๆไปทุกครั้งเลยมาฟังเทศใช่ไหม
ครับครับ
วันนั้นยังไม่เทศก็เห็นหน้าแกใครหนูมาเลยบอกมาค่ะมาใครบ้างล่ะพ่อก็หมาแม่ก็หมาหนูก็หมาหมาหมดบ้านเลยค่ะ
โอ้ โอ้
ไอ้มันเรื่องจริง
สำเนียงเข้าไปอย่างนั้นเองนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ครับครับ
ดีไม่ดีบอกยกทรงก็หมา
นี่หน้าเราเชื้อเก่ายังติดอยู่นะโอ้โหหมาหมดเลย ครับครับนั่นต้องเรียนฟังอ้าวทีนี้ที่เขาจะถามก็คือว่างี้ ว่าการที่ช่วยเหลือสร้างหอสวดมนต์ก็ดีกุฏิก็ดีห้องส้วมโรงเรียนของวัดก็ดี ผู้ที่ตายไปอย่างนี้จะได้มีพลาอานิสงส์อย่างไรประการใดหรือไม่ครับ
ก็ถือว่าร่วมในการสร้างวิหารทาน
โอ้โห หอสวดมนต์เลยนะครับ
ใช่ใช่ก็แรงงานเข้ามา แรงงานมันก็เหมือนเงิน ใช่ไหม
ครับครับ
ก็อย่างกับนายช่างของอะไร ท่านมาข้ามานพอะ
โอ
วิศว้กรรมเทพบุตรเนี่ย นั่นนายช่างเขาตายไปแล้วเขามีวิมานอยู่ เป็นเทวดามีนามวิศวกรรมเทพบุตร
ครับครับ
แต่ถ้าช้างช่วยลากช่วยหิ้วช้างหิ้วได้ไหมยกนะ ยกแล้วก็หิ้วเขาลองแรงแรงไป
ครับ
ก็ไปเกิดเป็นเอราวัณเทพบุตรมีวิมานอยู่ เมื่อคนนี้ท่านเป็นคน ท่านก็ต้องมีวิมานอยู่
ครับครับ คำว่าเอราวัณไม่ใช่ไม่เกิดเป็นช้างเหรอไม่ใช่นะ
เอราวัณไปเป็นเทวดาเวลาพระอินทร์ต้องการช้างก็แปลงเป็นช้าง เลยเมื่อสมัยที่อยู่เมืองมนุษย์เป็นช้างหัวเดียว
ครับ
ถ้าเป็นเทวดาเป็นช้างสามหัว
ทำไมโผล่ดอกเบี้ยมาไงสองหัว
หัวงอก
หัวงอกนะ อ๋อเอ๊ะตกลงว่า
หัวที่ระลึกแก
อ๋อ
สร้างเราเอง
ครับครับครับ
แล้วก็ในงาก็มีสระน้ำ สระน้ำก็มีต้นบัวดอกบัว
ครับ
ดอกบัวก็มีหลายดอกแต่ว่าจูบบานออกมามีนางฟ้ากลุ่มไป7 คนฟ้อนรำ
โอ้โหนั่นดอก
แสดงว่าเป็นช้างตัวใหญ่มาก
แล้วดอกบัวคงจะใหญ่พิเศษนะ
ไม่รู้ไม่เคยเห็น ถ้าตามบาลีว่าอย่างนั้นนะ
ครับครับครับ
เป็นนิรมิต
อ๋อเอาอย่างนั้นก็พ่อของเขาที่ตายก็คงจะมีอานิสงส์ไม่มีปัญหานะอันนี้ที่ว่าเราเป็นอะไรวิหารทานนะ
ที่หาทาน
โอ้ ครับครับ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง วันอาทิตย์ที่6 สิงหาเวลา 9:51 น.นี้ ลูกได้ทำพิธีบรรจุบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากหลวงพ่อโดยบรรจุยังต่อไปนี้1เอาแผ่นทองคำไว้วางพื้นล่าง เอาสำลีจุ่มน้ำมันวางชั้นกลางแล้วเอาแผ่นทองคำปิดชั้นบน แล้วจึงวางบรมสารีริกธาตุเวลาวางนี้เปิดเทปของหลวงพ่อบอกว่าขอหลวงพ่อจงทำพิธีให้ลูกด้วยเถิดนี่มันใช่
เทปว่างั้นเลย
เขาคงจะบอกแล้วคงจะ
บวงสรวง
บอกกระเทปนะบอกกระเทปนะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไงต่อไป
ที่บวงสรวงที่กระทำมาทั้งหมดนี้จะถูกต้องขาดตกบกพร่องอย่างไรขอหลวงพ่อแนะนำเพื่อแนวปฏิบัติด้วยเถิดครับ
เมื่อขาดอย่างเดียว
อะไรครับพ่อครับ
ไม่ได้ส่งกระตังมาฉัน
โอ
ค่าจ้าง
้พระอาจารย์ยกครูนะ
เรียกว่าถูกต้องทุกอย่างนะไม่มีอะไร
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ครับครับก็ลูกพูดถึงเรื่องเทศบวงสรวงนี่อย่างนี้ เดี๋ยวนี้คนที่เขาตั้งศาลพระภูมินะเขาสบายไม่ต้องทำอะไรมากเลยถึงก็บอกตอนนี้ไปขอเชิญหลวงพ่อที่วัดต้าซุงให้ดำเนินการเป็นพิธีกรดังต่อไปนี้แล้วก็เปิดแล้วหลวงพ่อว่าเรื่อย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 เขาได้ แต่ไม่รู้ว่าให้หลวงพ่อของเปล่าเขาได้เป็นพันๆนะหลวงพ่อ
หาให้
เขา ให้เหรอครับ
เขาไม่ได้ให้เงินหรอก
ให้อะไรหลวงพ่อ
เขาจ่ายให้ ช่วยจ่ายไปเลยในตัวเสร็จ
อ๋อ
เขาได้เท่าไรเขาจ่ายอะไรเรื่องของเขาก็จ่ายแทนไงล่ะ
อ๋อ ครับแต่ก็น่าอัศจรรย์มีอยู่รายหนึ่งเขาบอกว่า กลัวจะน้อยหน้าไงแล้วว่าที่อื่นเขามาทำแล้วเขามีผลปลอยได้เขาก็บอกว่าหลวงพ่อในฐานะผมเป็นลูกศิษย์ถ้าจะให้ลูกศิษย์อับอายขายขี้หน้าแล้วก็ผมสงสัยชาตินี้คงจะเลิกเป็นลูกศิษย์แน่ขอหลวงพ่อมีผลสักนิดหน่อยก็แล้วกันนะเป็นไปได้ครับตอนนั้นนะ
นะ ไม่เป็นไร
ฝนตกเหมือนกัน
ผลอ๋อ
ฝนตกเหมือนกันนะเขาจะบอก
ทีหลังเอามากๆสิ
ครับโอ้ จะไปเสียท่าคนมาจ้างไฟฮะ
ทำไมเนี่ย
เพราะเขาจ่ายมาเป็นหมื่นเลยมันหักไปไงก็เหลือ500 บาทนะ
ไอ้นี่มันก็เป็นระเบียบ
แล้วเปรียบอะไรพ่อ
การหักสิ เมื่อรับมาคนรับเขาต้องเก็บไปมากเพราะรับผิดชอบมาก
อ๋อ
ไอ้คนไทยไม่รับผิดชอบอะไรแค่500ก็พอ
พอ ครับ พูดถึงเรื่องตกบุหรี่นะพูดถึงเรื่องเทปนี่นะเทปสมาทานกรรมฐานที่หลวงพ่อบอกปุริมติสังราชานะท่านที่มีร้านค้าร้านขายนะ เช้าเปิดแต่เช้าเลยนะจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วก็ลองเปิดฮะแล้วสังเกตได้เลยการค้าดูยกทรงเป็นตัวอย่าง
วันบางวันได้70 บาท
แหมวันนั้นเกรงหน้าดูนะแล้วขอที่มนต์โมเสยับลงมาจากหายไป ไปเย็บ
ว่าเร็วไป
อ๋อเร็วไปเนาะ
ต้องว่าจะช้าแบบสบายๆ
กลัว
จิตเป็นสุขจะไม่ครบ
ว่าน้อย
คุณโกจะไม่ครบใช่ไหม
อ๋อ กลัวไม่ได้108จบอยากได้เยอะๆเลยได้70 บาทสบายได้ คาถาหลวงพ่อต้องว่าแบบสบายสบายแบบเบิร์ดธงชัยนะ
แค่จิต
เดี๋ยวจะหาว่าไม่รู้ทันนะ อ้าวละครับเอวังกิ่งมันนิ่มสร้าง
ไม่ต้องจดหรอก
ไม่เป็นไร
แต่ก็ลืมแล้ว
ครับ
พระเดิมทีเดียวสร้าง64 องค์
ครับครับ
ก็คิดว่าเจ้าภาพมียังไม่ครบที่ส่งเงินเลยนะ
ครับครับ
ที่ปรากฏว่าถามคนคุมก่อสร้างเขาบอกญาติโยมที่ส่งเงินไปครบจริงๆนะ90 คน
โอ้ครับ
90 องค์ ก็เลยต้องไปสร้างใหม่ที่หนึ่ง โอ้ยว่ามันมี64ใช่ไหม
ครับครับ
ขาดที่26ใช่ไหม เลยสร้างใหม่60 เป็นการทดลองเผื่อว่าใครจะมาใหม่อีกใช่ไหม
อ๋อ ครับครับ
ถ้าท่านที่ส่งยังไม่ครบก็มี
อ๋อ
เพราะว่าสร้างใหม่60
ตกลงว่า
องค์
60 องค์นะฮะคือว่าไปสร้างที่อะไร20 ไร่อะนะ
20 ไร่
อ๋อ
ทีแรกคิดว่าจะสร้างที่นั่นละ40 องค์
ครับครับ
พอตกกลางคืนแล้วก็ไปหาพระพุทธเจ้าท่านบอกสร้าง60 องค์ก็แล้วกัน
ครับครับครับ
ถ้าไปดูที่มันพอดี60
นะครับพอดีเลยนะฮะ
พอดี60
สร้างปีนี้แล้วงวดหน้าไอ้ปีหน้าครับ
สร้างปีนี้หรืองวดหน้า โอ้ยเจ๋งที่
ไก่ซ้อนปลอมลิ้นมันพันกัน
จริงๆเลยปีนี้หรืองวดหน้านะจ๊ะ
ลิ้นมันพัน ครับ สงสัยจะจิตทรงฌานเลยนะแบบนี้
แต่ใช่ อย่างนี้ก็เป็นโคตรภูฌาน
โอ้
เป็นระหว่างกลาง
ครับครับ
โคตรภูยังไม่แน่นอน
อ๋อ
ขึ้นยังไม่ขึ้นลงลงกินทุกวัน
ครับ
เอางี้อะไรกันเอางวดนี้แค่6ด้วยตัว
ครับครับอ๋อ
แต่งวดหน้า8ด้วยตัว
อ๋อ
แล้วงวดน้อย9ตัว
ตัว
แล้วงวดน้อย0ตัว
ไอ้ค่ารถที่จะไปโพปักเงินใส่
น่ากลัวหัวยกยืนทั้งหมด
นั่นเลยสิ เอาละครับ โอ้กินที่ลายโยมมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะสุขจะยังโตอีกเอาละกลับนะฮะเพื่อความสบายใจอันนี้ต่อไปก็
นี่
ครับ
เวลาตั้งใจอุทิศ เวลาตั้งใจให้นึกให้นะ
ครับ
อย่าลืมว่าบุญทั้งหลายที่ทำด้วยนะ
ครับ
เมื่อคืนถ้าตำหนิเอา
อ๋อ คือว่าสังฆทาน
แต่ทำไมจะให้เฉพาะสวดอิติโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบุญกำลังใหญ่ที่เขาทำไว้มีกำลังสูงทำไมจึงไม่ให้ไอ้การให้มัน เป็นธรรมทาน
ครับครับครับ
ใช่ไหม
ครับครับ
อย่าลืมว่าผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์วัตถุทานบริสุทธิ์ อันนี้บริสุทธิ์หมดคนทุกคนเวลานี้มีศีลทุกคนเขาบริสุทธิ์
เอา โอ
มีศีลแล้วฝึกผ่านสมาธิมาแล้วบริสุทธิ์มากใช่ไหม
้ ครับครับ
ผู้รับก็บริสุทธิ์เขายังไม่ลุกไปไหน วัตถุทานคือธรรมทานก็เป็นบริสุทธิ์เป็นธรรมทานทานสูงสุด ถ้าบอกไปเรื่องทำทานรวยๆโอ้ยโสดดีมีสุขนะจ๊ะคนนะ
อ๋อ
รวยมากๆโสดดีมีสุขนะจ๊ะรวยๆนะ คือค่าน้ำค่าไฟ170 บาท 25 สตางค์ สร้างพุทธรูป60 องค์เลย 3,011 บาท 25 สตางค์ แต่อายุหลวงพ่อได้149 บาท 50 สตางค์ ค่าโคมไฟระยะวิหาร100 เมตรได้200 บาท 75 สตางค์ ฉลองพัดยศได้128 บาท 50 สตางค์ ทำบุญพระประเจพระพุทธเจ้า250 บาท 75 สตางค์ ถวายหลวงปู่ปาน119 บาท 25 สตางค์ ทำบุญหลวงพ่อ4 องค์185 บาท 50 สตางค์ ชำระหนี้สงฆ์236 บาท บทเนร49 บาท 50 สตางค์รวมแล้วทั้งหมดตกไปเสื่อมมายกตรงนะ
ครับ
ได้ 4,501 บาท 25 สตางค์
ก็1 บาทเลยนะ ครับ
วันนี้เรียกอะไรที่หนึ่ง ไว้สำหรับคุณประเสริฐบอกบุญคุณประเสริฐได้ประจำ ไม่เฉียวไปเฉียวมานะ ตอนหนึ่งสร้างฐานพระได้ 1,913 บาท 75 สตางค์ สองโลสีข้าวเลย 2,768 บาท 50 สตางค์ให้ยกทรง
ครับ
อันนี้มัน 2,768 บาทนะ 50 สตางค์
ของ
เฮ้
พันอะไรอ่ะ
2,768 บาทมันต้องคิดนะ
ครับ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  ครับครับ
หวยกินหวยกิน แล้วก็ปิดทองพระพุทธรูปเก่าได้ 2,822 บาท 50 สตางค์ สร้างพระปัจเจกพระเจ้าได้ 4,029 บาท 50 สตางค์ กำแพงวิหาร100 เมตร 3,454 บาท 50 สตางค์ ซื้อทีวีสี46 นิ้ว 2,563 บาท 25 สตางค์ สร้างพระชำระหนี้สงฆ์ 9,447 บาท 75 สตางค์ สร้างพระประธานหน้าตัก8 ศอก 5,963 บาท 75 สตางค์ สังฆทาน 13,326 บาท 50 สตางค์ สร้างวิหาร100 เมตรที่เก็บศพหลวงพ่อ 4,452 บาท สร้างโคมไฟระยะบูชาพระรัตนตรัยด้วย 6,615 บาท 75 สตางค์ ต่อรถทัวร์ธรรมทานซ่อมรถแอร์รถเก่าด้วย 3,093 บาท 50 สตางค์ ส่งพระนักเรียนยากจนน้ำท่วม 3,553 บาท 25 สตางค์ ดอกไม้บวงสรวง 2,539 บาท 75 สตางค์ สร้างสำนักกรรมฐานท่าลาน 3,286 บาท ติดแอร์เครื่องขยายเสียงและวิหาร100 เมตร 2,842 บาท 50 สตางค์ สร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าน้ำซื้อน้ำมัน 3,734 บาท 25 สตางค์ บวชเณรและบวชชีกำหนดติด 5,087 บาท 50 สตางค์ 5 แผ่นทองคำทำน้ำมนต์รักษาโรค 2,107 บาท 50 สตางค์ เงินใส่บาทหลวงพ่อ 36,654 บาท รวมทั้งหมดที่คุณประเสริฐบอกบุญมาตั้งแต่วันต้นตั้งวาระสุดท้ายอยู่นะ แต่ว่าคืนนี้ยังไม่ได้นำมารวม ได้ 114,256 บาท 00 สตางค์
คร
หวยัจะออกนะ
บ เบิ้ลเลย
เบิ่นจ้ะ ถ้าต่อไปยกทรงสตาร์ทติดเครื่อง หมุนเครื่องได้แล้วจ้ะ
ครับพ่อปวดเทปแล้วนะ
เสร็จแล้ว
ครับ
เอาเลยนะจ้ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกได้บนพระสี่องค์ วัดท่าซุงไว้ว่าถ้าสำเร็จจะ บนบวชเณรถวายหนึ่งองค์บัดนี้ได้ผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกก็ขอเช่าแบ่ง จากหลวงพ่อ ที่จะบวชในเดือนเมษาสักหนึ่งองค์ โดยถวาย 1,700 บาท
เดี๋ยวก่อน
นะ
เขาองค์ละ20,000
เณรนะครับ
ใช่เฉพาะรายนี้นะ
โอ้ตัวอะไรนี่
พอลดเหลือ 17,000
อ๋อเติมศูนย์ไปอีกอันหนึ่งนะ
อ้าวรวยๆเลยจ้ะ ก็ได้ไม่เป็นไรนะ
เอาได้นะครับ
ถ้าเขาตั้งใจบวชหนึ่งองค์นะ
เจตนาอ๋อเจตนานะครับ
ไม่เป็นไรอรวยๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะ
ถ้าสมมติคนจะถามญาติโยมจะถามว่าถ้าหนึ่งองค์จริงๆเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่ครับเขาจะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
รู้ไหมแต่
ไม่เคยคำนวณนะ
อ๋อ
มันจ่ายเป็นหมื่นไม่
แต่ว่าเจ้านี้1,700 การว่าใช้ได้นะพ่อนะ
ใช้ได้ใช้ได้เลยเลยจ้าโชคดี
ดีโมทนา
จะลงความว่ามีถึงพันก็เอาพัน
ครับครับ
มีไม่ถึงพันมีเพียงแค่หมื่นเดียวก็เอาหมื่น
ว่า หมื่นน้อยกว่าพันเหรอ
ไม่รู้ เห็นเขาด่าไอ้หมื่นไอ้หมื่นไงอ๋อไอ้พันไม่มีใครด่าแสดงหมื่นน้อยกว่าใช่ไหมเลยเลย
โอ้ ครับครับครับ
เลยเลยเลย
เป็นไงว่าเจ้านี้ใช้ได้นะ ความจริงน่าจะ1,750 บาทครับ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง หนู ได้ซื้อรถกระบะบรรทุกสินค้าไว้เพื่อจะให้กิจการงานก้าวหน้าเซ็งลี่ฮ่อฮ่อ โดยตั้งใจจะบูชาผ้าแดงและรูปหล่อหลวงพ่อไปอยู่ดูแลรักษาการให้ปลอดภัยในรถ
ดีมากดีมากดีมาก
โดยจะเปิดเทปสมาทานกรรมฐานของพ่อเป็นการนำพิธี ลูกตั้งใจจะทำอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเสริมต่อหรือเปล่าขอบารมีหลวงพ่อเดี๋ยวโปรดแนะนำเพิ่มเติมด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ถ้าจะเพิ่มนะ
ครับนิมนต์แล้วครับ
เชิญยกทรงไปสวดอิติโส108จบ
น้อยใจใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ เอาแค่จบหลอดก็พอ
อ๋อ
เลยเลยจ้าเขาก็เสริมเพิ่ม
มีอะไรที่จะต้องเป็นเรื่องสองอย่างนี้ดีๆแล้วนะพอสามอย่างทั้งเทพด้วย
ก็ไม่มีอะไรก็พอแล้ว เขาทำเพิ่มดีแล้วจ้ะ
ขอให้รถกระบะจงเจริญ
ใช่ เลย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 จ้ะโอ้ขนมเลย
หลวงพ่อเจ้าขา อีฉัน แหมมีปัญหาแก้ไม่ตกอยู่อย่างเดียวเจ้าค่ะ คือเวทนาเวลานั่งกรรมฐาน มันชอบปวดตรงขาหัวเข่ากระตุ่ม หัวไม่โป้งมือไอ้หัวไม่โป้งเท้าทั้งสอง ลูกพยายามขอบารมีพระพุทธเจ้าก็แล้ว ทรงขันธ์ห้าก็แล้วอะไรอะไรก็แล้วมันไม่ยอมจนกระทั่งลูกไม่สามารถจะนั่งสมาธิได้ ขอบารมีหลวงพ่อได้ช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยเพิ่มพลังบารมีให้ลูกนั่งต่อไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้นะฉันก็ปวดเหมือนกันนะ
อ้าว
ฉันขอเพิ่มปวดไปให้อีกเท่าหนึ่ง
โอ้โห
ขอเพิ่มก็มี
จะได้เลยที่
ฉันนั่งเนี่ยมันปวดทั้งตัว
อ้าว
ปวดมากกว่าคนนั้น
ปวดทำไมจึงยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาเบิกบานและล็อกเกตาไก่
อ้าว อันนี้เขาเรียกยิ้มเอาสตังค์
โอ้ โอ้ยิ้มมีสองอย่างเลย
ใช่ใช่ ก็ต้องยิ้มพระเขาสอนให้ยิ้มอย่างพระเจ้าจะสอนให้ยิ้มนะ
โอ
พระเจ้าเห็นไหมหนาวท่านก็ยิ้ม
้ ครับ ยิ้มอ๋อ
ร้อนท่านก็ยิ้มมีคนเอาข้าวไปถวายก็ยิ้มไม่มีใครให้ก็ยิ้ม
อ๋อ
โยมทุ่งน้ำไป3 เดือนขึ้นมายังยิ้มเลย
โอ้ อย่างที่จังหวัดไหนเขาบอกว่าทำให้ฝนแรงเลยไล่ไปอยู่วัดอื่นก็ยิ้ม
ยิ้มไป้
โอ พระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้เองนะ เรื่องเกี่ยวกับ วิธีที่จะแก้อารมณ์เกี่ยวกับทุกเวทนาที่มันเกิดขึ้นในขณะที่นั่งกรรมฐาน
เอานี้ที่แก้ไม่ยาก ถ้านั่งมันปวดก็นอนจ้ะ
ขอกรรมฐานสมาธิไม่ได้หมายถึงนั่งอย่างเดียวเลยครับ
สมาธิได้สี่อย่างนั่งนอนยืนเดิน
อ๋อ
ได้ทั้งสี่อย่างให้รู้จักเปลี่ยนอิริยาบถนะ
ครับครับ
ถ้าอย่างนี้ไม่สบายนั่งขัดสมาธิไม่สบายก็นั่งพับเพียบ
อ๋อ
นั่งพับเพียบไม่สบายก็นั่งยอง
อ๋อ
นั่งยองไม่สบายก็นั่งคุกเข่านั่งเข่าไม่สบายก็นั่งเหยียดขานั่งเหยียดขาไม่สบายก็นั่งเก้าอี้ห้อยขา
อ๋อ ครับ
ทั้งหมดไม่สบายนอน
ครับ
เองกายก็ได้ทุกอย่างมันทำที่ใจ
อ๋อ
จริงๆแล้วทำที่ใจไม่ทำที่กายนะ
ครับ
ให้จิตเป็นสุขต้องให้ร่างกายสบายจิตเป็นสุข
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็เมื่อนั่งไม่ได้ก็เอาอย่างอื่นก็แล้วกันนะ
นั่งไม่ได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็ยืนยืนไม่ได้ก็เดินเดินไม่ได้ก็คอมเมน
ครับ ผมนึกว่าแก้ไม่ตกแล้วไปหาหมอโรงพยาบาลให้ตัดขาจนปวดออกมา เข้าท่าไปเลยนะครับเปลี่ยนอิริยาบถก็เป็นอะไรใช้ได้ กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกขอพึ่งบารมีหลวงพ่อเล็กน้อยดังต่อไปนี้ คือว่าที่ ของลูกชอบขโมยของภายในบ้านอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นของมีค่าหรือไม่มีค่าก็ตาม ขโมยไม่ได้เอาไปไหนส่วนมากก็ถวายพระหมด
ก็ดีมาก น่าจะขโมยไปถวายวัดท่าซุงนะ ยิ่งสนับสนุนใหญ่เลยเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นเลยจ้า
ทีนี้ ชักจะไม่ดีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือว่ามันทำท่าจะขโมยโฉนดไปถวายวัด ลูกก็กลัวว่าจะไม่มีที่ดินที่อยู่อาศัย ก็เลยอยากจะขอบารมีหลวงพ่อช่วยแนะลูกเพื่อจะไปป้องกันปัญหาการขโมยของที่
เดี๋ยวก่อนโฉนดขโมยไปก็ไม่มีผล
อ้าว
มันต้องโอนกัน
อ๋อ
ในการจะโอนเขาต้องประกาศก่อนใช่ไหมใครจะคัดค้านหรือเปล่า
ครับ อ๋อ
ไม่เป็นไรเอางี้ดีบอกให้เขาขโมยไปถวายวัดท่าสูงถึงจะเก็บไว้ให้
อ๋อ
แต่ค่ารักษาไม่มาก
ครับเท่าไหร่ครับหลวงพ่อครับ
10,000 20,000ก็พอ
โอ้โห แบบขนาดกัดกันเองนะ
เอาไม่เป็นไรก็เก็บให้ดีทีนะอย่าให้แกขโมยได้นะ
ครับครับ
ความจริงคนนี้ก็มีอารมณ์เป็นกุศลแต่ว่ามันพลาดไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
ที่ว่าไม่พร้อมกันใช่ไหม
ครับครับ
ไม่เป็นไร
เอ้ยอย่างขโมยของเขาไปทำบุญนี่ผลบุญมันจะกระดักกระเดิด
เอาอย่างนี้นะคนคนนี้นะแต่ว่าเฉพาะจริยาที่ปฏิบัติใช่ไหม
ครับ ครับ
อารมณ์เป็นกุศลเป็นปกติ แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันมีอยู่มันไม่พอกับกำลังใจ
ครับครับ
มันทำแบบนั้นนะ
โอ
ถ้าตายด้วยกำลังใจแบบนี้จะไปสวรรค์แน่แต่อยากขโมยอ้าวรวยรวยเลย
้
ตอนนี้ชั่วโมงกว่านี้ญาติโยมถวายพระทานรวยๆนะจ๊ะ
โอ้ ครับ นี่ อ้าวไปไหนไปแล้วอ๋อ ยังไม่ทันจะถามปัญหาเลยโยมให้100 บาทแล้ว
แม่เดียวจริงๆน่ากลัวจะออก100
ยกทรงมือเปล่า โอ้โห ลงสเปคเปรี้ย ไม่รู้เป๊กกินหรือเป๊กจัด
ไปเจอทุกทียกทรงนี่ เขาเรียกเสือกงถัง
อะไรนะ
เสือกงถัง
แปลว่าไง
ลงถังทุกทีตกถังไม่รู้
อ๋อ
ทีไรทีนั้นได้ตรงทุกที
บอกคนอื่นก็ถูกเปลี่ยนที่ตัวเองแล้วก็
เราเป็นอาจารย์ว่าไม่ใช่ว่า ดึกมากแล้ว3 ทุ่มแล้ว
กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง
ที่จะเสียแรง
การแก้ง่วงนอนนะ
ว่าไป
อยากลูก เรียนถามหลวงพ่อดังต่อไปนี้คือว่า เกี่ยวกับเรื่องการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์นั้น ลูกก็อยากจะทำให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่า
จ้า
อัตคัดขัดสนเรื่องทรัพย์ เลยลูกทำอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะมีผลเหมือนกับเขาหรือเปล่า จบอธิษฐานว่าสร้างพระชำระหนี้สงฆ์หยอดไว้วันละบาทละบาทละบาท
ไม่ใช้ได้เลยนะ
นะ
ใช้ได้เลยได้ 100%
เอา 50,000นี่บาทเดียวจะใช้ได้เหรอหลวงพ่อครับ
ก็ร้อย1 บาทได้50,000ไง
อ๋อ1 ใน 5อ๋อ
อย่าลืมนะวิมานหนึ่งหลัง คนก็สร้างศาลา33 คน
ครับ
ศาลาหลังเดียวแต่ได้วิมานทั้ง33 หลังให้หน้าพระอินทร์นะ
อ๋อ
มีพระพุทธรูปก็ไว้กันอานิสงส์สร้างพระเราก็มีโอกาสได้แต่เขาอาจจะไม่วิมานโตเราโตเรายึดหนึ่งไม่ใช่ของแปลก
ครับ อ๋อ
เราก็มีวิมานเหมือนกันเขาเป็นมหาเศรษฐีเราก็มหาเศรษฐีทรัพย์น้อยกันไม่จะเป็นไรไป
อ๋อ โอ้ก็มีสุขงั้นนะ
มีสุขได้เท่ากัน
โอ้
ได้เสมอกันอาจจะหย่อนกันนิดไม่เป็นไร
ครับ แหมตอบอย่างนี้ก็เลยค่อยมีกำลังใจทำบุญหน่อย
อันนี้ตอบตามความเป็นจริงนะ
ไม่ได้เอาใจตัวเองเลยนะ
ไม่อะตอบธรรมะเอาใจไม่ได้
โอ
ต้องตรงไปตรงมา
้ ครับครับ
ถ้าเรื่องของโจ๊ะเรื่องหวยที่ต้องโกงไปโกงมา
ครับครับก็สบายใจนะ แม้วันละบาทก็ใช้ได้ หลวงพ่อเจ้าขา เดี๋ยวนี้ลูกกำลังเป็นทุกข์อยู่อย่างหนึ่ง คือว่ามีคนมาบอกบุญเรื่อยๆเป็นกรรมการบ้างแจกซองฟรีบ้างแต่ก็ไม่ว่าทำด้วยศรัทธา มากบ้างน้อยบ้าง ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเรื่องใบฎีกาที่จะซัก บางแผ่นก็มีรูปพระพุทธเจ้าเป็นตราวัด ครั้นจะเก็บไว้มากๆก็เกรงว่าพระเพลิงก็จะมาตาม ไอ้ครั้นจะเอาไปทิ้งตามถังขยะก็เกรงว่าจะปรามาสไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรดีขอคำแนะนำจากหลวงพ่อสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ
ฮะ ขอคำแนะนำสักพักหรือสักครั้ง
สักครั้ง
ครั้งเนี่ยฟังสักพัก ถ้าพักให้ฉันแย่เลยนะ
สักพักแล้วพักเลย
จะว่าวิแล้วกันเราเป็นคนนับถือพระใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
พระพุทธเจ้าเราก็นับถือไหม
ครับ
พระธรรมเราก็นับถือพระสงฆ์ก็นับถือใช่ไหม
อ๋อ
ในเมื่อมีมากเกินไปเราก็นับถือพระเพลิงด้วย เอาจุดไฟก็ไม่เป็นไร
โอ้
เผาไปเลย
แล้วเวลาจะจุดที่ต้องว่าอะไรหรือเปล่าพ่อครับ
ไม่ต้องว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อ๋อ
ทุติยามปิมีมากๆรกบ้านเกินไป
แล้ว
จุดไฟสังฆังสรณังคัจฉามิ
โอ้โหเผาไม่ได้เลยนะ
เผาได้อย่าประมาทกันแล้วกันนะเพื่อกันการเหยียบย่ำ
ครับครับ ครับครับครับ ไหนมีบางแห่งอีกช่วงโบราณอย่างบ้านนอกนะฮะ
ทำไมเนี่ย
เห็นพระพุทธเจ้าไปนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยก็มี น่าสงสารกันนะ แต่เราก็เคยเห็นกันนะ
เป็นพระราชสัญญา
อ๋อพระพุทธเจ้า
พระเจ้าก็พระทรงราชสัญญาไง
อ๋อ ครับ